เห็นเขาฝากขายผ่านเน็ตราคาหลักร้อย บางคนก็สองร้อยห้าสิบ สามร้อย สี่ร้อย บางคนมันบ้าขายเป็นพันก็มีพันห้านะ ก็ใครใครจะขายก็ขายใครจะอะไรก็ว่ากันไป ไม่มีหลักเกณฑ์ที่แน่นอนอะไรเลย แต่ร้านขายจริงๆไม่รู้เขารับซื้อกันเท่าไหร่นะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องถามว่า เขาซื้อกันเท่าไหร่ขายกันเท่าไหร่ เรามีข้อมูลแค่เขาซื้อขายกันผ่านเน็ต แต่เหรียญนี้ได้มาโดยบังเอิญ เขามาซื้อของเราก็รับมาแล้วก็เห็นแล้วก็เก็บมาลงให้ ได้ดูกัน เรื่องราคาจริงๆเราไม่รู้นะครับเท่าที่รู้ก็คือสิบบาทนั่นแหละ